สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Zero One Amazing Hercules Progrise Key นะครับสำหรับ Amazing Hercules Progrise Key ตัวนี้ก็เป็นไอเทมของ Kamen Rider Horobi ที่เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ Attach Arrow ทำให้เขาสามารถโจมตีด้วยพลังของด้วง Hercules ได้ และถ้าเราเอาไปใช้กับตัว Hiden Zero-One Driver ก็ทำให้เราได้ร่างใหม่ของ Kamen Rider Zero One ในชื่อว่า Kamen Rider Zero One Amazing Hercules แล้วเราก็มาดูกันในส่วนของของเล่นกันบ้างสำหรับ Amazing Hercules Progrise Key ก็จะมีออกมาด้วยกัน สาม รูปแบบได้แก่ แบบ DX ก็จะมาพร้อมกับตัว DX Progrise Key Connector แบบ Candy Toy และแบบกาจะปอง ซึ่งแบบที่ผมจะนำเอามารีวิวในคลิปนี้ก็คือแบบ Candy Toy นั่นเอง แล้วเราก็ไปลองดูกันเลย ในส่วนของหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Amazing Hercules Progrise Key Amazing Hercules Progrise แล้วก็เป็นรูปของ Kamen Rider Horobi แล้วก็ Kamen Rider Zero One ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นรูปของ Progrise Key ในรูปแบบที่ทำการ Authorize แล้ว ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็น list ของคีย์อื่นๆที่อยู่ในชุดนี้ก็ได้แก่ Flying Falcon Progrise Key Breaking Mammoth Progrise Key Amazing Hercules Progrise Key และ Onico Setsume Rise Key ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็น list ของเสียงต่างๆ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูด้านในกันเลย และนี่ก็คือ Amazing Hercules Progrise Key ซึ่งก็จะมาในธีมสีเขียวอ่อน ด้านบนก็จะเขียนว่า Amazing Hercules Ability Strong แล้วก็เป็นรูปของด้วง Hercules เมื่อเปิดมาด้านในก็จะเป็นโครงสร้างของด้วงตัวนี้ ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Progrise Key และในส่วนของมุมอื่นๆกันบ้าง แล้วก็มาลองเปรียบเทียบกับตัว Amazing Caucasus Progrise Key กันบ้าง แล้วก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู สำหรับเสียงแรกก็คือ Strong
Hercules Beetle's ability.
สำหรับเสียงถัดมาคือ Hercules Beetles Ability
Zero one Driver.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
ถัดมาก็เป็นเสียงเมื่อนำไปเล่นกับตัว Hiden Zero-One Driver สำหรับคำบรรยายของร่างนี้ก็คือ อะไรซิโยยคาไตครุขระแข็งแกร่งนัก Amazing Hercules with Mighty Horn Like Pincers that flip the opponent helpless ด้วยเขาอันแข็งแกร่งดุจดังเขี้ยว ที่จะพลิกคู่ต่อสู้ ให้ทำอะไรไม่ถูก
Shot Riser.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
ถัดมาก็เป็นเสียงเมื่อนำไปเล่นกับตัว DX aims shot riser
Metsubo Jinrai dot net.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
และสุดท้ายก็เป็นเสียงเมื่อนำไปเล่นกับตัว DX metsubojirai Force Riser แล้วเราก็ไปลองเล่นกับตัวเข็มขัด Hiden Zero-One Driver กันเลย
Zero one Driver.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless. With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
Shot Riser.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
Metsubo Jinrai dot net.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
Dystopia.
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
強い。
With mighty horn-like pincers that flip the opponent helpless.
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของตัว Amazing Hercules Progrise Key ตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามีลูกเล่นตามแบบฉบับของสาว Progrise Key Series ทั่วไปสำหรับ key ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง key ที่โผล่ออกมาเพื่อขายของอย่างแท้จริง เพราะในเรื่องเองก็แทบจะไม่ได้เห็นคาเมนไรเดอร์โฮโรบิหยิบเจ้า key ตัวนี้ออกมาใช้สักเท่าไหร่เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงร่างฟอร์มของ Kamen Rider Zero-One เลยนะครับ เพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้เห็นกันแน่นอน ซึ่งถ้าใครที่เก็บร่างหลักของ Kamen Rider Zero-One Amazing Hercules Progrise Key ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง key ที่สามารถมองข้ามไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากสะสม key ให้ครบ ก็มีทางเลือกให้สะสมทั้งแบบ DX แบบ Candy Toy แล้วก็แบบกาชาปอง ซึ่งผมก็เลือกแบบของ Candy Toy นะครับ เพราะว่ามีรูปทรงรูปร่างใกล้เคียงกับแบบ DX ที่สุด ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ